ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ
ชื่อเต็มยาวมากนะ หรือที่คุ้นหูกันดีนะคะว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสนค่ะ หรืออควาเรียมบางแสนนะคะ ที่เดียวกันนะ คิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยไปกันมาแล้วเนอะว่าเขาอยู่คู่กับเด็กไทยมาหลายยุคหลายสมัยนะคะ ตอนเด็กๆที่เราเคยไปเที่ยวทะเลบางแสนนะคะ ก็ต้องแวะดูสัตว์น้ำที่นี่ก่อนทุกทีนะ
ซึ่งตอนนี้เขาทำโซนใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นโซนศูนย์การเรียนรู้โลกใต้ทะเลค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปเดินเล่นโซนนั้นด้วยนะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่า เดี๋ยวเดินไม่ครบโซนนะคะ
ค่ะ let's go to บางแสน
ปักหมุดมาเลยนะคะ ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ขับเข้ามาในมอปุ๊บพิพิธภัณฑ์จะตั้งอยู่ทางด้านหน้าของมหาวิทยาลัยเลยค่ะ จะเห็นเป็นลานจอดรถกว้างๆอยู่ทางขวามือนะคะ วันนี้คนน่าจะเยอะนะคะ รถแน่นเลย ถ้าที่จอดรถเต็มเนี่ยมีพี่เจ้าหน้าที่คอยโบกให้อยู่ค่ะ ด้านหน้าทางเข้าจะเจอกับน้ำพุปลาโลมานะคะ เป็นจุดไฮไลท์ที่เด็กๆชอบมาถ่ายรูปกันเยอะเลยค่ะ เรามาถึงแล้วค่ะ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล เข้าไปดูข้างในกันเลย ราคาบัตรสำหรับคนไทยนะคะ ผู้ใหญ่ แปดสิบ บาท เด็ก สี่สิบ บาทค่ะ เปิดบริการทุกวันเลย เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ซื้อบัตรทีเดียวสามารถเข้าชมได้ทั้ง สาม โซนเลยนะคะ คลิปนี้จะพาไปดูโซนสถานเลี้ยงสัตว์น้ำเค็มค่ะ กับโซนใหม่ล่าสุดนะคะ โซนศูนย์การเรียนรู้โลกใต้ทะเลค่ะ
ส่วนโซนพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเลไม่ได้เข้าไปนะคะ เนื่องจากเวลาจำกัดค่ะ
เข้าไปดูข้างในกันเลย สถานที่เลี้ยงสัตว์น้ำเค็มมารีนอควาเรียมค่ะ โซนนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในทะเลในเขตน่านน้ำของไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์นะคะ โดยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะถูกเลี้ยงในระบบน้ำหมุนเวียนแบบปิดค่ะ ที่มีระบบยังชีพให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ซึ่งแต่ละตู้เนี่ยเขาจะจัดให้มีสภาพใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดค่ะ เดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่ามีป้ายบอกชนิดของสัตว์ทะเลที่อยู่ในตู้ค่ะ ทั้งชื่อสามัญและชื่อทางวิทยาศาสตร์เลยนะ เรียกว่าเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้น้องๆอย่างดีที่หนึ่งเลยค่ะ เดินเข้ามาเรื่อยๆเข้าสู่โซน jellyfish แล้วค่ะ ตรงนี้เป็นห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงแมงกะพรุนนะ โซนในโหลนี้เขาจะแยกแมงกะพรุนแต่ละชนิดเอาไว้ค่ะ ให้เราเห็นความแตกต่างกันแบบชัดๆไปเลยนะ ไฮไลท์ของโซนนี้นะคะ ก็คือเจ้าแมงกะพรุนเรืองแสงค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วทุกตัวเขามีแค่สีใสๆนะคะทุกคน แต่ที่เราเห็นไปหลายๆสีนะคะ แถมเปลี่ยนสีไปด้วยนะ เพราะว่าไฟที่ติดอยู่ในตู้ค่ะ ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์นะคะ ถ้าว่างเนี่ยต้องรีบถ่ายรูปเลยนะ บางช่วงคิวยาวมากเลยนะคะ ทุกคนต้องต่อแถวถ่ายรูปกันนะ แสงสวยๆแบบนี้คือถ่ายมุมไหนก็ปังค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ในโซนนี้เขาก็จะแบ่งส่วนจัดแสดงออกเป็นหลายๆจุดนะคะ อย่างเช่นในตู้นี้เป็นปลาในแนวปะการังค่ะ จะเห็นว่าปลาที่อยู่ในบริเวณนี้ก็จะเป็นปลาที่มีสีสันสวยงามเนาะ
ที่นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งนะคะ มาบางแสนทีไรต้องแวะทุกทีค่ะ เดินดูสัตว์น้ำในห้องแอร์ก็เป็นที่เที่ยวที่เหมาะกับอากาศช่วงนี้นะคะทุกคน ที่ชอบมากๆอย่างหนึ่งนะคะ ราคาเอื้อมถึงอะทุกคน ผู้ใหญ่ แปดสิบบาท เด็ก สี่สิบ บาท นอกจากเด็กๆจะสนุกเพลิดเพลินนะ ยังเป็นแหล่งความรู้ขนาดใหญ่ค่ะ ให้เขาได้มาสัมผัสกับของจริงแบบนี้นะ
ระหว่างเดินตามทางเนี่ยก็จะเจอกับจุดไฮไลท์ถ่ายรูปต่างๆค่ะที่เขาวางเอาไว้นะ นี่จุดนี้เราชอบมากเลยค่ะ ทัชพูค่ะ บ่อสัมผัสสัตว์ทะเล
เขาแนะนำไว้ว่าให้สัมผัสน้องๆแบบเบามือนะคะ และล้างมือทั้งก่อนและหลังสัมผัสค่ะ
แต่อ่านข้อมูลมาจากในเพจหลักของที่นี่เขาบอกว่าสถานที่เลี้ยงสัตว์น้ำเค็มได้รับการรับรองมาตรฐานซาพัทนะคะ และกำจัดเชื้อโรคด้วยเครื่องอบโอโซนโอโซนิกทุกวันค่ะ จุดถ่ายรูปของน้องๆค่ะ
ใครอยากเป็นนักดำน้ำชวนคุณพ่อคุณแม่มาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ
โซนนี้น้องๆชอบมากค่ะ เราก็ชอบด้วย
ให้สังเกตที่พื้นนะคะ นี่มีน้องสัตว์เปลี่ยนไปตลอดนะคะ เด็กๆจะชอบมามุงตรงนี้กันมากเลยค่ะ ตอนนี้เต็มมาใกล้เวลาปิดแล้วนะคะ จะเห็นว่าไม่มีคนเลยนะ แต่แนะนำให้มาช่วงเช้าๆดีกว่าค่ะ จะได้เดินแบบชิลๆทั่วๆไม่รีบนะ นี่เจลลี่ฟิชมาแล้วน่ารักมาก
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่จุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือตู้ปลาขนาดยักษ์ค่ะ โซนนี้จะมีกิจกรรมแสดงดำน้ำให้อาหารปลาด้วยนะ ถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์มีรอบบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ส่วนถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดราชการนะคะ มีสองรอบเลยคือ สิบโมงครึ่งและบ่ายสองครึ่งนะคะ
แต่มาไม่ทันตอนเขาให้อาหารนะคะ อดดูเลยเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่นะ
ตู้นี้เราจะเห็นปลาขนาดใหญ่ชัดเลยนะคะ ปลาที่เรารู้จักกันดีก็อย่างเช่นปลาฉลาม ปลาหมอทะเล ปลากระเบนนะคะ ปลากระพงขาว ปลาโออย่างเงี้ยนะ ทั้งหมดที่เราเดินไล่มาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยก็เป็นแค่โซนเดิมของเขานะคะ เดี๋ยวพาไปโซนใหม่กันต่อค่ะ ออกจากอาคารมามีป้ายบอกตลอดค่ะ เส้นทางสู่โซนใหม่ศูนย์การเรียนรู้โลกใต้ทะเล โซนนี้เพิ่งเปิดเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เราซื้อบัตรจากด้านหน้าครั้งเดียวนะคะ เดินยาวต่อมาโซนนี้ได้เลยนะ ภายในนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด โซนค่ะ ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับสัตว์ทะเล ระบบนิเวศ ปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันค่ะ อย่างเช่นปัญหาสัตว์ทะเลที่ใกล้สูญพันธุ์นะ หรือปัญหาปะการังฟอกขาวค่ะ อาคารใหม่โซนนี้สร้างขึ้นมาเชื่อมต่อกับอาคารเดิมค่ะ การออกแบบตัวอาคารเนี่ยเขาบอกว่ามีแรงบันดาลใจมาจากปลากระเบนนะคะ ซึ่งปลากระเบนนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความอิสระแล้วนะคะ ยังเชื่อว่าเป็นปลาแห่งความโชคดีนำโชคลาภอีกด้วยค่ะ อย่างโซนที่เราเดินอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นการจำลองระบบนิเวศบริเวณชายฝั่งค่ะ มีทั้งระบบนิเวศหาดหิน หาดโคลน หาดทราย ระบบนิเวศป่าชายเลน ระบบนิเวศหญ้าทะเล และระบบนิเวศแนวปะการังค่ะ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยก็จะบอกข้อมูลแบบละเอียดยิบเลยนะคะ ให้เราได้ศึกษากันนะ โซนนี้จำลองสะดือทะเลไว้ค่ะ เกี่ยวกับคลื่นแสงในมหาสมุทรนะคะ เป็นโซนเรียนรู้เกี่ยวกับคาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมในระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งหรือ Blue Carbon ค่ะ อัญมณีแห่งมหาสมุทรค่ะ โซนนี้จะแสดงแนวปะการังของทะเลทั้งห้าเขตนะคะ จำลองเส้นทางของกระแสน้ำและให้ข้อมูลเกี่ยวกับปะการังฟอกขาวค่ะ เริ่มที่มหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ Pacific Ocean ทะเลโอกินาวา เขตทะเลแดงค่ะ Red Sea ทะเลอันดามันค่ะ และเขตทะเลแคริบเบียนค่ะ เดินมาถึงอีกจุดไฮไลท์หนึ่งแล้วนะคะ โซนสารพันปลาฝูงค่ะ โซนนี้เป็นปลาทะเลที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงค่ะ เขาเอามาจัดใส่ตู้แสดงทรงกระบอกขนาดใหญ่นะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ เมตรเลย ความจุน้ำ แปดสิบ ตันน่ะ ใหญ่อลังการมากทุกคน ติดกันเป็นโซนสัตว์ที่มีลักษณะพิเศษค่ะ อย่างเช่นรูปร่างแปลกหรือสัตว์ทะเลมีพิษนะ และมาถึงไฮไลท์อีกหนึ่งค่ะ โซนอัศจรรย์โลกสีคราม โซนนี้มีตู้จัดแสดงแบบ big tank เลยนะคะ ความจุน้ำ สี่พันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรเลย ความลึก สิบสาม เมตรค่ะ นอกจากนี้ยังมีทางเลื่อนอุโมงค์ใต้น้ำด้วยนะ ความยาว สามสิบเจ็ด เมตรค่ะ
โซนนี้เราจะเจอกับปลาฉลามเสือดาว ปลาโลนัน ปลากระเบนนก และปลาอื่นๆอีกนะ
เข้าไปในอุโมงค์กันค่ะ เราเน้นถ่ายบรรยากาศบนหัวนะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาที่เขาใกล้จะปิดแล้วนะคะ แต่คนยังเยอะอยู่เลยนะ คิดว่าโซนนี้น่าจะคนเยอะตลอดแหละ ตรงนี้ก็เป็นโซนใหม่โซนไฮไลท์โซนเช็คอินนะคะ คนก็จะเยอะนิดนึงนะสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะคะ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ